ในวันนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยทางอย.นะครับ ได้ร่วมกันนะครับติดตามจับกุมคนร้ายนะครับซึ่ง ได้ลักลอบจำหน่าย ยากล่อมประสาทนะครับซึ่งนำเข้าจากประเทศเขมรประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของการดำเนินการนะครับสืบเนื่องมาจากว่า ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ ตามนโยบายรัฐบาลและก็นโยบายของท่านผบ.ตร.เนี่ยให้เร่งรัดในเรื่องของการ จับกุมนะครับผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดนะครับอันเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับทาง กองบังคับการสืบสวนบชน.นะครับก็ได้ เข้าไป แฝงตัวนะหาข่าวในกลุ่มของทางโซเชียลนะครับในการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดนะครับซึ่งจากการเข้าไปตรวจสอบ ก็พบ เว็บไซต์อยู่ เว็บหนึ่งนะครับมีการลักลอบนำเข้ายา จากต่างประเทศนะครับซึ่งทางบก.สืบสวนเนี่ยก็ได้ประสานงานกับทางอย.ในเรื่องของตัวยานะครับเรื่องของตัวยาว่า มีความผิดอย่างไรนะครับแล้วก็ มีถ้านำมาจำหน่ายในกลุ่มประชาชนกลุ่มวัยรุ่นแล้วเนี่ยจะเกิดอันตรายต่อประชาชนอย่างไรบ้างนะครับ ก็ได้ทำการสืบสวนแล้วก็ลักลอบ ในการ สั่งซื้อมาจำนวนหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการในการติดตามเฝ้าติดตามในเรื่องของ ตัวบ้านของผู้ต้องหาว่าอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งจากการเฝ้าติดตาม ผู้ต้องหาเนี่ยก็บ้านอยู่ที่คูคตนะครับบ้านอยู่ที่คูคตเฝ้าติดตาม จน มีพยานหลักฐานเพียงพอ จึงได้ไปขออนุมัติศาลนะครับขอหมายค้นนะครับเป็นบ้านของผู้ต้องหา ซึ่งจากการ เข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็พบนะครับ พบยาวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท2นะครับซึ่งเป็นยาอันตรายเป็นสินค้าควบคุมนะครับ ก็ ผลการตรวจค้นก็มีของกลาง ตามภาพนะครับตามภาพซึ่งกลุ่มยาเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อัลฟาโซแลมนะครับมอร์ฟีนหรือโดมิกุ้มเนี่ยเมื่อนำมาจำหน่าย นะครับในกลุ่มของกลุ่มเฉพาะนะครับของเขาที่สั่งซื้อเนี่ย เช่นเป็นยาประเภทเสียสาวนะครับหรือมอมเมาไปผสมกับพวก เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์นะครับหรือว่า เครื่องดื่มน้ำอัดลมต่างๆเนี่ยกว่าจะให้มีอาการ เมาหรือ สลบ นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดผล เสียนะครับต่อ กลุ่มนักท่องเที่ยวอาจจะถูกล่อลวงนะครับหรืออาจจะถูกในเรื่องของการ รูดเอาทรัพย์ไปได้นะครับซึ่ง รายละเอียดในเรื่องของ ผลกระทบนะครับหรือตัวยาหรืออันตรายต่างๆเนี่ยก็จะให้ทางท่านเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับกับทางอย.ได้ชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนถึง ผลนะครับผล ของยาเหล่านี้ที่หากปล่อยไปสู่ตลาดแล้วเนี่ยจะเกิดผลเสียหายต่อพี่น้องประชาชนอย่างไรนะครับขอเชิญ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่าน ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพลตำรวจโท สยามนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองผู้บัญชาการ ท่านนพสินนะครับท่านวสันต์นะครับ แล้วก็ท่านผู้การสืบนะครับท่านโชติวัฒน์ เหลืองวิไลนะครับ แล้วก็ทีมงานของ ตำรวจนครบาลที่ ทำงานมาด้วยความ รอบคอบทำงานมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ลึกลับซับซ้อนพอสมควร แต่ก็ต้องได้มืออาชีพนะครับ อย่าง การที่มีสืบนครบาลที่ทำงานอย่าง เขาเรียกว่าเข้มข้นเต็มที่ สิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นได้ชัดนั่นก็คือว่า จากการที่ไปตรวจยึด สินค้าดังกล่าวมาเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มประเภทพวกยาที่มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นได้ชัดว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องของการที่เราจะมองเป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหรือไม่ไม่ใช่ผมมีหลักฐานได้เห็นนะครับว่า ยาดังกล่าวเนี่ยมันมาจากประเทศเขมรจริงๆนะครับคือกัมพูชาต่อข้างกล่องก็จะมีเขียนเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยาพวกนี้ก็เป็นยาที่ ถ้าเราจำกันได้ว่า ช่วงที่ผ่านมาเรามีการ ตรวจ จับนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีกับ คุณหมอแอร์นะครับ ที่เป็นอยู่ในกลุ่มของอัลฟาโซแลมเนี่ยซึ่งเขาเรียกว่ายาเสียสาว แล้วก็เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ยประเภท2นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ กลุ่มยาที่เป็นพวกโรฮิปนอลก็ตามนะครับมอร์ฟีนก็ตามพวกนี้เนี่ยขึ้นทะเบียนเอาไว้อยู่ในเรื่องของยาเสพติดทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ถือเป็นเรื่องของยาอันตราย นะครับ ที่ลักลอบนำเข้ามา เราจะต้องมีการขยายผลต่อว่า ไอ้ตัวกรณียาดังกล่าวเนี่ยมันเป็นยาที่ต้องมีการขึ้นทะเบียนพอมีการขึ้นทะเบียนไว้เนี่ยนะครับ ที่มาของการขึ้นทะเบียนตรงนี้เนี่ยมันเป็นยาที่มาจากที่ใดนะครับ ทางอย.เองอาจจะต้อง ไปขยายผลตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยใครเป็นผู้ที่รับยาต่อมานะครับ เพราะว่า แน่ๆนะครับอัลฟาโซแลมพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นยาที่จะต้องได้รับการอนุญาตจากอย.แต่เพียงผู้เดียวอย.จะเป็นผู้ จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับดังนั้นเนี่ยบุคคลภายนอกที่รับ
รวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับก็อย่างที่ทราบกันดีครับว่าวัตถุออกฤทธิ์หรือยาเสพติดที่ใช้ในทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีการใช้ในประโยชน์ทางการแพทย์นะครับโดยหลักๆเนี่ยเรามียาอยู่ 2-3 กลุ่มหลักๆนะครับที่ตรวจพบในวันนี้จากปฏิบัติการนะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกกลุ่มยานอนหลับนะครับกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มอาการบรรเทาอาการปวดในพวกนี้นะครับ จากข้อมูลนะครับจากไอ้วัตถุออกฤทธิ์กับยาเสพติดพวกนี้ถ้าเกิดเรามีการจัดกลุ่มออกเป็น2ส่วนหลักๆส่วนที่1ก็คือที่เราเรียกว่ายาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ประเภท2นะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือวัตถุออกฤทธิ์ประเภท4นะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นประเภท2เนี่ยหน่วยงานที่จำหน่ายเนี่ยเป็น single gateway ก็คือทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเป็นผู้ควบคุมเนื่องจากว่ามันมีอันตรายที่ค่อนข้างรุนแรงสูงถ้านำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวอัลปราโซแลมนะครับซึ่งชาวบ้านทั่วไปอาจจะรู้จักในนามของยาเสียสาวนะครับแต่พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มยานอนหลับนะครับการใช้ของพวกนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่ต้องจ่ายโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับเป็นแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีการวินิจฉัยแล้วว่ามีความจำเป็นต้องใช้นะครับดังนั้นการใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะนำไปใช้ในการมอมเมาหรือนำไปใช้ให้เกิดการเคลิ้มต่างๆการใช้ในปริมาณที่มากเกินไปก็ก่อให้เกิดอาการต่างๆที่เป็นผลข้างเคียงจากยาตามมานะครับรวมถึงการกดการหายใจซึ่งอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตของผู้ที่ใช้เกินขนาดนะครับหรือการใช้โดยที่ไม่ได้มีความรู้นะครับในส่วนที่2ก็คือในส่วนของวัตถุออกฤทธิ์ประเภท4พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเจอก็คือพวกยานอนหลับเช่นกันแต่ก็จะเป็นลักษณะที่ออกฤทธิ์ด้อยลงไปนะครับไม่รุนแรงเท่าในกลุ่มแรกส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราพบก็คือยาเสพติดให้โทษในประเภทที่2นะครับพวกนี้เราก็จะเจอเป็นพวกยาแก้ไอ นะครับผสมโคเดอีนซึ่งหลักๆก็คือเราจะพบว่ามีการนำไปใช้ในทางที่ผิดค่อนข้างสูงคือนำไปผสมพวกยา แก้แพ้หรือไปผสมโค้กหรือผสมอื่นๆนะครับในการที่นำไปเสพเป็นลักษณะของ4คูณร้อยรวมถึงตัวกัญชาที่เราพบนะครับจากปฏิบัติการที่ทางตำรวจได้ดำเนินการนะครับ
ที่สังเกตเห็นก็คือ จากดูจากรายงานที่ผ่านมานะครับรายงานที่เห็นนะครับจะมีคนโดดตึกบ้างนะครับมีตายโดยไม่ทราบสาเหตุบ้าง ก็น่าเป็นผลจากการใช้ยาพวกนี้ที่เกินขนาด ดังนั้นก็ฝากเตือนว่าถ้าใช้แบบไม่มีหมอคุมเงี้ยไม่มีแพทย์คุมเนี่ย นะอาจจะมีเหตุการณ์พวกนี้ ครับจากเราคุยกับ ผู้ต้องหาในเคสนี้นะครับ ผู้ต้องหาเนี่ย จะรับมาจากประเทศเขมร นะครับรับยามาจากกัมพูชา เสร็จแล้วปุ๊บก็ เวลาส่ง ก็จะแพ็คส่ง ออนไลน์เหมือนกันดังนั้นมันจะขายเพราะกลุ่มคนที่เอาไปใช้ไม่มีความรู้ ใช้มากผมว่าตายแน่นอนนะครับ
ต้องถือว่าการจับกุมในครั้งนี้นะครับสำหรับวัตถุออกฤทธิ์ตรงนี้ผมทางกระทรวงเองนะครับที่มองก็ถือว่าเป็นการจับที่เป็นบิ๊กล็อตและเป็นล็อตใหญ่ เพราะยาพวกนี้นะครับจะมีโอกาสพักอยู่ในจุดที่ตรงนี้เนี่ยเป็นระยะสั้นเท่านั้นเพราะว่าส่วนใหญ่โดยพฤติกรรมพฤติการก็คือมาแล้วขายออกทันทีส่งออกทันทีมันก็จะกระจายเป็นส่วนน้อยเป็นยิบย่อยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย ต้องถือว่าต้องขอบคุณนะครับท่านผู้บัญชาการนครบาลว่าการบูรณาการในครั้งนี้นะครับถือว่าได้ช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือเยาวชนมากๆเพราะว่ายาพวกนี้เนี่ยเป็นยาที่ควบคุมปริมาณการใช้ไม่ได้เพราะว่าคนที่นำไปใช้เนี่ยนะครับอาจจะใช้มากเกินขนาดเนี่ยทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ยกตัวอย่างเช่นเคยเห็นใช่ไหมครับที่มี ชาวต่างชาตินะครับถูกมอมทั้งหลายเนี่ยก็จะเกิดจากยาประเภทอย่างนี้เพราะว่ายาบางตัวเนี่ยมันมีฤทธิ์ออก เขาเรียกว่าเร็วอย่างเช่นตัวอัลปราโซแลมเนี่ยออกเร็วแต่ระยะสั้นมันก็เหมาะแก่การ ก่อเหตุนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังการที่จะขอเตือนนะครับว่า คนที่จะไป ดื่มน้ำจากแก้วของคนอื่นที่เอามาให้นะครับหรือภาชนะใดก็ตามที่เอามาใช้นะครับหรือจะเป็น เครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องที่เขาส่งให้โดยที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเนี่ยให้พึงระวังว่ามันจะส่งผลถึงเรื่องของการถูก แฝงในเรื่องของเอายามาผสมใส่ให้เรากินเนี่ยตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้น ปฏิบัติการเหล่านี้นะครับก็อาจจะได้เกิดขึ้นอีกนะครับเราคิดว่าต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการเป็นอย่างสูงครับที่วันนี้เนี่ยได้ทำงานเป็นอย่างดีนะครับก็ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับที่วันนี้เล็งเห็นถึงสิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อสังคมนะครับก็อยากให้ปฏิบัติการอย่างนี้เนี่ยต่อเนื่องกันต่อไปนะครับต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
เกิดการนอนหลับก็จะ
อยู่พวกนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยครับ ใช่ครับ
ดื่ม
ใช่ครับโดยปกติ
อย่างนั้น อันนี้เม็ดถ้าทางการแพทย์เม็ดหนึ่งนี่
70 ตังค์
ไม่ใช่70
70 ตังค์
ออกทั้งคืนออกฤทธิ์ได้ทั้งคืน
ออกฤทธิ์ได้ทั้งคืนนะครับ
หมายถึงว่าถ้าราคาเนี่ยคือ70 ตังค์แต่ถ้าสู่ตลาดเนี่ยเป็นร้อยส่วนอันนี้เนี่ยเม็ดหนึ่งประมาณสัก5
ครับ เป็นร้อย
บาท
ครับ
แต่ถ้าออกไปข้างนอกเนี่ยเม็ดละ500ได้เพราะว่าอันนี้เขาเรียกออกฤทธิ์เร็วแต่อยู่ได้สั้นอันนี้คือออกฤทธิ์ สั้นแต่อยู่ได้นาน นี่คือตัวนี้แรงอยู่ตัวนี้จะเป็นตัวแรง
พวกยาตัวพวกนี้จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นเขาจะใส่สีเข้าไป
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นอ๋อ
ใส่สีเข้าไปเพื่อให้สังเกตเห็นก็คือยาลิ้นฟ้า
ครับครับครับ
นี่คือยาครับตัวนี้ตัวแรง ตัวนี้ตัวแรง
มาใช้อะไรครับ
ใช่
พระโดนไม่ใช่พระชาย พระโดน
พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มนอนหลับเช่นกันครับพวก
นอนหลับนะครับ
ใช่พวกได้
เนี่ยสันนิษฐานก่อนว่า จำหน่าย มีโทษจำคุก1 ปีนะครับอันนี้ให้ดำเนินคดีได้อยู่แล้วนะครับ
ตัวขาวๆนี่ก็สันนิษฐานว่ามันมีการเอาช่อดอกครับ ไปทำให้สกัดให้บริสุทธิ์แล้วก็ไปทำให้แห้งมาเคลือบเพื่อให้ THC มันสูง
วันนี้ค่าเกินค่าที่เกิน
ไลต้าซีแปดเป็นกลุ่มยานอนหลับเหมือนกัน
ยานอนหลับ
แต่อันนี้เป็นของ
มีโฆษณาไว้ด้วย
นี่นะที่เว็บไซต์ ที่เป็นกลุ่มผู้ต้องหานะครับ ที่ผู้ต้องหาเนี่ยได้ ทาง dark web นะครับอันนี้เป็นที่เขา เป็นกลุ่มที่เขา ติดต่อซื้อขายกันทางออนไลน์นะครับ
อันนี้ต้องถือว่าจับได้มากกว่าคราวที่แล้ว อันนี้ถือว่าจับได้มากสุดนะครับ นี่ถือว่าเป็นของที่อยู่นอกระบบซะส่วนใหญ่นี่คือมาจากใต้ดิน นะครับ
4 คูณ 100ก็จะมา
ผมไปดูเห็นข้างกล่องพยายามดูข้างกล่องที่มันมี ข้างกล่องที่มาจาก เขมร
ไหนข้างกล่องไหน
แล้วแต่เลยครับอาจจะเป็นอินเดีย
ข้างกล่องที่มาจากเขมร จะเป็นแพ็กเกจที่ออกมาอันนี้วัสดุนี่มันเอามาเปลี่ยนใหม่
อันนี้กล่องมาเปลี่ยนครับ
ตัวกล่องตัวที่เป็นตลาดเขมร
อันนี้ชัดแล้ว
แปด
อ๋อ
หน้าแรกวัดแรก เข้าสู่ตลาดปลายวักแรกเริ่มถึงจุดน้อย แสดงว่าเข้าตลาดต้องมีประมาณ มุมเริ่ม
นี้นะครับ
น้องไม้ กดดูไม้กดไม่ออก
กดไป
ออก
ส่งเป็นกล่องมานะครับในกล่องนี้อาจจะไม่มีชิ้นเดียวส่งมาหลายแบบนะครับมีของส่งตรงจากกัมพูชามาที่แถวคูคตนี่เลยครับแถวที่เกิดเหตุนี่เลยนะครับ
บ้านของผู้ต้องหา
บ้านผู้ต้องหาครับ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผู้ต้องหานี่เนี่ยนอกจากที่มีลูกค้า พอลูกค้าสั่งมาในเพจปุ๊บก็จะส่งเป็นพัสดุตามบ้านลูกค้านะครับ ถึงขนาดว่า ผู้ต้องหาเนี่ยเปิดบริษัทเปิดร้านรับส่งพัสดุเองเลยตอนนี้นะครับ เปิดร้านพัสดุเองเลยนะครับเพิ่งเปิดได้2 เดือนแสดงว่าขายดีพอสมควร
แสดงว่าสำแดงเท็จมาใช่ไหมครับเป็น
ใช่
พูดใช่ไหมครับ
พูดได้ไหมพูดได้ไหม เขาว่าใช่นะ
ใช่
ครับ
แล้ว
คงสำแดงเป็นยาประเภทอื่นเนี่ยหรือเป็นสินค้าประเภทอื่นถึง เล็ดลอดเข้ามาได้ นะครับ
แล้วก็ทำมานานเท่าไหร่แล้ว ตัวผู้ต้องหา
ประมาณ2 ปี ประมาณ2 ปีนะครับ
จะต้องไปขยายผลตรงที่ว่า ไอ้ตัวชื่อยาเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มประเภทอัลปราโซแลมเหมือนกันหรือตัวโรฮิปนอลเหมือนกัน แต่เป็นแต่เพียงว่าเราก็ต้องเอามาดูว่าสลากตรงเนี้ยมันเป็นสลากที่อยู่ใน batch number ของอย.ที่มีการส่งต่อไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปเช็ครายละเอียดตรงนี้
เบื้องต้นเนี่ย หลายเท่ามากอย่างที่ทางท่านเลขาว่าเม็ด70 ตันใช่ไหมครับ ไปขายในท้องตลาดก็ตกประมาณ200 100หรือถึง200 บาทนะครับต่อเม็ดนะครับต่อเม็ดนะครับซึ่ง จำนวน ที่ยึดได้เนี่ยถ้าคิดเป็นเม็ดก็ 80,000 กว่าเม็ดนะครับมี ยาน้ำอีก 1,900 ขวดนะครับ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าแล้วเนี่ยก็ประมาณ 20 ล้านได้ นะครับมาหลังจากเอามาจำหน่ายปลีกในท้องตลาดนะครับมาจำหน่ายปลีกในท้องตลาด
อย่างนี้ถ้าทางอย.ตรวจสอบแล้วว่ามันเป็นการยืนยันว่าเป็นการนำเข้ามาจากโรงงานของทางฝั่งกัมพูชาแล้วจริงๆอันนี้มันจะไปเข้าข่ายข้อกฎหมายแบบองค์กร อาชญากรรมข้ามชาตินี้ด้วยหรือเปล่าถ้านั้นเลย
ขออนุญาตนะครับอย่างนี้ครับต้องนำเรียนก่อนว่าในตัวยาพวกนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยจะเป็นอย.เป็นผู้นำเข้ามานะครับทีนี้การลักลอบนำเข้ามาเนี่ยก็มีความผิดฐานตามประมวลกฎหมายยาเสพติดทีนี้พอไปผิดตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือไปเข้ามูลฐานการฟอกเงินแล้วก็สามารถยึดทรัพย์ได้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญก่อนส่วนลักษณะคำถามเมื่อสักครู่ครับที่ถามมาว่าลักษณะเครือข่ายเนี่ยมันไปเกี่ยวโยงกับลักษณะเครือข่ายของคดีก่อนหน้าเรื่องของหมอแอร์หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูลักษณะบทสันนิษฐานว่าสิ่งที่เจอในลักษณะของคดีของหมอแอร์เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเจอตัวยาที่หลุดออกมาจากในระบบเป็นส่วนใหญ่แต่ในคดีนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศการหลุดรอดจากในระบบเนี่ยเป็นยาที่อยู่ในระบบที่หลุดรอดออกมาเนี่ยมีเพียงจำนวนเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าจะเป็นลักษณะของการที่คนไข้ไปรับการบริการแล้วนำยามาขายให้กับเครือข่ายนี้นะครับจะต่างกันกับคดีก่อนหน้านะครับลักษณะของการนำเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการเนื่องจากมันเป็นยาเสพติดเป็นวัตถุออกฤทธิ์เนี่ยการนำเข้ามาเนี่ยคงไม่ได้สำแดงเป็นยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานความผิดก็ตามแต่ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับมีโทษตั้งแต่5ปี7ปีจนถึง10ปีปรับ1ล้านบาทเป็นโทษสูงสุดของยาเสพติดประเภท2นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเรายังพบว่ามียาแผนปัจจุบันที่เป็นยาอันตรายด้วยเช่นตัวยาทรามาดอลซึ่งมีการยกระดับเป็นยาควบคุมพิเศษอยู่เมื่อเร็วๆนี้นะครับจากการนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับนำไปใช้เป็นสูตรผสม4คูณ100นะครับในการที่ประชาชนเอาไปเสพหรือวัยรุ่นเอาไปเสพกันในส่วนนี้นะครับรวมถึงเจอตัวกัญชาด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่อาจจะต้องขยายผลต่อนะครับซึ่งทางตำรวจเนี่ยมีความเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็อนุเคราะห์ ในเรื่องของการดำเนินการตามนโยบายปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในระยะเวลาอันสั้นเราจะทลายเครือข่ายพวกนี้ครับอย่างเห็นผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ตรงนี้อธิบายต่อก็คือว่าพอเราได้เรื่องสารตั้งต้นแล้วมันหมายความว่าเราได้ผู้ต้องหา เราก็ต้องมาเช็คดูในเรื่องเส้นทางการเงิน แล้วก็เรื่องเพราะมูลฐานเนี่ยมันเป็นมูลฐานเรื่องยาเสพติดไปแล้วนะครับดังนั้นมันเข้ามูลฐานเนี่ยมันก็จะตามไปในเรื่องของเส้นเงินก็เป็นเรื่องของฟอกเงินดังนั้นของสิ่งเหล่านี้มันไปถึงใครก็เป็นเรื่องที่เจ้าที่ตำรวจจะต้องสืบสวนขยายผลว่าเส้นทางข้างหลังเนี่ยมันไปต่อที่ใครได้อีกมันคงไม่ได้หยุดอยู่แค่คนนำส่งอันนี้รายเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นมันจะไปตามร้านที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้เราก็จะพบว่าแต่ละที่ก็จะมีจุดพักยาสิ่งเหล่านี้อีกเหมือนกันนะครับก็ต้องขยายผลต่อครับ
เราจำเป็นต้องขอความร่วมมือกรมศุลกากรเข้มงวดเรื่องนี้ด้วยไหม
ครับก็ ในการปฏิบัติต่อไปนะครับ เราคงต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นศุลกากรนะครับ ในเรื่องของ ในการให้ข้อมูลนะครับ ให้ข้อมูลว่าตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มีการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายผ่านมาทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราอาจจะต้องประสานข้อมูลแล้วก็ทำงานร่วมกันนะครับ ในการดำเนินการป้องกันไม่ให้มีการนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เดี๋ยว ขอบคุณครับ